สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์บรรยากาศหลังจากจบเกม ในนัดที่ล่าสุดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้มากันที่โมเมนต์แห่งความสุขกันบ้าง ถือว่าเป็นโมเมนต์ผ่อนคลายผ่อนคลายครับของบุ๋มบิ๋มกับเพื่อนร่วมทีมอย่างออสมาจิกก็ถือว่าเป็นต่างชาติอีกหนึ่งคนครับที่มีความสนิทสนมกับบุ๋มบิ๋มเป็นอย่างดี แล้วล่าสุดหลังจากจบเกมนัดที่ผ่านมาดูจากภาพต่างๆได้เลยครับ ทั้งสองคนก็ได้มีโมเมนต์น่ารักสุดอบอุ่นให้เราได้เห็นกันอีกแล้ว บุ๋มบิ๋มได้มีการอ้าแขนกว้างๆเลยครับ เข้าไปโผกอดกับออสมาจิก ซึ่งก่อนหน้านี้ในนัดที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วที่มีทั้งคู่มีการโผเข้ากอดกันให้กำลังใจ support กัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วได้ยินได้ฟังก็รู้สึกว่าดีต่อใจมากๆเลยครับสำหรับโมเมนต์แบบนี้สองสาวต่างชาติมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี แล้วก็มีการ support กันดีงามมากๆเลยครับ นอกจากนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์แห่งความสุข หลังจากจบเกมของทีมฮิเมจิ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชสตาฟโค้ชหรือว่านักกีฬาต่างๆ ทุกคนต่างก็แฮปปี้ครับ มีการถ่ายภาพร่วมเฟรม ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับชัยชนะในนัดล่าสุดที่ผ่านมา เท่ากับว่าอาทิตย์นี้ฮิเมจิสามารถคว้าชัยได้ทั้ง 2 เม็ดเลยครับ ถือว่าเก่งมากๆเลย แล้วนี่แหละครับหลังจากจบเกม สีหน้าความสดชื่น ความสดใสของสาวๆแต่ละคนก็ จัดเต็มเลยทีเดียวครับ ทุกคนก็แฮปปี้ที่สามารถเอาชนะได้อีกแมตช์ในแมตช์ล่าสุดในวันนี้นั่นเองนี่แหละครับอิโนอุเอะ เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ก็เอาเป็นว่ามารอเชียร์รอให้กำลังใจทีมฮิเมจิกันต่อครับสำหรับทีมนี้ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยของเราเชียร์แล้วก็ support กันเยอะมากๆเลยครับ